โปรดพิจารณานะครับ ไม่เห็นมีอะไรมี ความเชื่อของบุคคลนะครับ ความเชื่อของบุคคล โปรดพิจารณาครับ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว เริ่มโผล่แล้วครับ เริ่มโผล่แล้ว โปรดพิจารณญาณ เป็นแค่แนวทางครับ อันนี้ไม่ได้แอบอ้างครับ ธูปบวงสรวงครับ โผล่แล้วครับ โผล่แล้ว ตอนแรกมีแต่ความว่างเปล่าครับ ตอนแรกมีแต่ความว่างเปล่า ตอนนี้เหมือนอะไรจะโผล่ออกมาอีกแล้ว เห็นแหลมๆ เหมือนปลายเข็มเลยครับ โปรดพิจารณาญาณ สังเกตให้ดีนะครับ อันนี้ไม่ใช่การหลอกลวงใครทั้งสิ้นนะครับ ความเชื่อของบุคคลนะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ